ผักสวนครัวนะคะ เรามีวัตถุดิบคือมะเขือนะคะ เราทำซุปมะเขือ มีใส่เห็ดฟางด้วยนะคะ พริกหอมกระเทียมนะคะ เอาไปย่างแล้วก็มาตำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็เห็ดก็เอาไปย่างด้วยนะคะ มีมะเขือเทศด้วย แล้วก็ใส่ไปด้วยนะคะ ย่างให้สุกแล้วก็มาตำรวมกันเลยนะคะ มะเขือเราก็ย่างสุกแล้ว เราก็มาตำรวมกันเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสใส่ด้วยน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนิดหน่อย แล้วก็ตำละเอียด แล้วก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แล้วก็ใส่มะนาว เติมน้ำปลานะคะ ทุกคนหอมแล้ว แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอมไปอีกนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง ผักชีไทยเนี่ยแหละค่ะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดูนะคะ มีคนชิมแล้ว คนมารอชิมค่ะ แต่บอกเลยว่าเผ็ดมาก
แสบดักแน่นอน แซ่บอีหลีอีหลอ
กินกับปลาทอดเข้ากันมากค่ะ แล้วก็ผักลวกผักสดนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆ